สวัสดีค่ะ EP 6 นะคะ วันนี้พามากินอินทผลัมปั่น ซึ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะไปเดิน hiking ในทะเลทรายที่ร้อนระอุนะคะ วันนี้พามาที่ร้านชิลนะคะ ซึ่งอยู่ใน Palm Springs นะคะ ร้านนี้นะคะ อร่อยมากแล้วก็เป็นร้านอันดับหนึ่งใน Palm Springs แล้วก็เป็น original ด้วยนะคะ อันนี้เป็นประตูที่จะเดินเข้าไปเนี่ยเขามีสวนอินทผลัมของเขาเองนะคะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันนะคะ ร้านเขานะคะก็จะมีนะคะ snack ของฝากทำจากอินทผลัมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลอินทผลัมนะคะไซรัปต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีผงอินทผลัมที่ใช้ทำขนมหรือใช้แทนน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีนะคะเป็นอินทผลัมสอดไส้ถั่ววอลนัทแล้วก็ผลไม้แห้งต่างๆนะคะ ก็จะมีขนาดแพ็กเกจแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็มีแบบคลุกมะพร้าวด้วยนะคะ มะพร้าวแห้ง มีถั่ว วอลนัท อันนี้น่าจะเป็นวอลนัทนะคะ ซึ่งพี่ก้อยเนี่ยซื้อแบบชนิดรวมมานะคะ นี่ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สามารถจัดเป็นของฝากไปฝากเพื่อนๆได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแบบรวมนะคะ มีทั้งถั่วผลไม้นะคะ แล้วก็แบบอินทผลัมอบแห้ง มีหลากหลายมากเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะ ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ไม่แพงมากนะคะ ถือว่าโอเคเลย อันนี้ก็จะเป็นคลุกถั่ว น่าจะเป็นถั่วพิสตาชิโอ อันนี้คลุกกับมะพร้าวแห้งนะคะ เราก็มาชมของฝากระหว่างที่รออินทผลัม ปั่นของเรานะคะ ที่นี่นะคะเขาเป็นอินทผลัมปั่นนะคะ โดยปั่นกับนมและไอศครีมวานิลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก gift shop ต่างๆนะคะ พวงกุญแจเสื้อ อันนี้เราก็หน้าเคาน์เตอร์ค่ะที่เราสั่งนะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ เป็นแก้วใหญ่ไซส์ขนาดนี้เลยค่ะ นี่นะคะร้านชิลนะคะ อยู่ Palm Springs อันดับหนึ่งเลยนะคะ recommend อันนี้ original ไปตำกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะที่นี่แบบ the best one เลย ถามว่าพี่ก้อยรู้จักร้านนี้ได้ยังไง ก็คือพี่ก้อยเนี่ยไปหาข้อมูลนะคะ ไป search ในต่อนะคะ แล้วมันก็ขึ้นที่นี่นะคะ ซึ่งอันเนี้ย original อันนี้ก็จะเป็นวิวหน้าร้านนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อน เดี๋ยวต่อ EP ต่อไปนะคะ จะไปเที่ยวกันต่อนะคะ ไปก่อน สวัสดีค่ะ